ตอนที่สิบ
อ๋อนี่ฮะ
ชื่อเสียงลาภยศสำหรับข้าแล้วเปรียบดังปุยเมฆข้าพูดแล้วชาตินี้ยินดีติดตามเพียงองค์หญิงใหญ่หวยชิ่งความจริงใจฟ้าดินเป็นพยาน
ฮะ
อ๋อเสียดาย
ท่านดูถูกข้าเกินไปแล้ว
ดูท่าคุณชายตัดสินใจแน่วแน่แล้ว
แน่วแน่ดุจหินผา
ดีมาก
ถวายบังคมองค์หญิงเออหาเออ
ป้า ป้าเขาให้
นี่มันสุนัขรับใช้ของหวยชิ่ง
เนี่ย องค์หญิงเพคะทำยังไงดี
พูดดีๆไม่ชอบ ก็ใช้กำลังกับเขาซะ
ใครก็ได้ ลากตัวเขาออกไป
องค์หญิงหวยชิง
บอยให้ตาย
ศาลาทะเลสาบหลินหู
ดอกกล้วยไม้ เออ อะไรต่อ งามสง่า เฮ้ยไม่ดี อ๋อ มุมนี้ ได้ สูงส่งมันสูงเฮ้ย แต่งกวียากเกินไปแล้วไหม ถ้าไม่ใช่เพราะข้าไม่มีคนที่ใช้งานได้จะต้องลำบากมารับคนด้วยเหรอ
องค์หญิงเพคะ
เป็นไงบ้างหยางหลิงสารภาพหรือยัง
ยอมตายแต่ไม่ยอมจำนนเพคะ
ข้าให้เจ้าขู่เขาให้กลัวไม่ใช่เหรอทำตามได้ยัง
ทำหมดแล้วเพคะบ่าวยังตั้งใจอาศัยสิบแปดกระบวนท่าของคนคอยยามแสดงทีละท่าเพื่อขู่เขาทั้งคืนแต่ว่าเขาน่ะกลับดื้อดึงยิ่งนะ
ถ้าไม่ได้จริงๆเคี่ยนเขาสักสามสี่ที
เคี่ยนจนลายทั้งตัวแล้วเพคะแถมยังเคี่ยนหนักๆไปตั้งหลายรอบแน่
นี่เขาก็ไม่กลัวด้วยเหรอ
ไม่กลัวที่ไหนล่ะเพคะเขากลัวจะตายชักเลยล่ะกลัวจนกระทั่งสลบไปสองรอบ
อืม
เฮ้ยแต่ทุกครั้งที่ฟื้นขึ้นมาก็ยังไม่รู้จักสำนึกตัวยังพูดประโยคนั้นซ้ำๆเหมือนเดิม
พูดว่าอะไร
สาบานว่าต่อให้ตายก็จะขอติดตามหวยชิ่งแน่วแน่ไม่ผันแปรเพคะ
แค่เคี่ยนสองสามทีเหมือนจะกระจี้ข้าเท่านั้น ข้าน่ะระดับหลอมปราณเลยนะ สิ่งที่คนข้อยามีมากมายคือเครื่องทรมานที่โหดยิ่งกว่าสิ่งนี้ เอ๊ะ นี่เครื่องทรมานของคนข้อยามนี่ ฮะ โอ้ย
ร้องเป็นแมวเชียว
โอ้
อืม
ย
ปลดออกให้เขา
ฮะ ยังมีลูกไม้อะไรอีกเร่เข้ามาได้เลย
ทำตัวดีๆหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวหันหลังทำไมเนี่ย
จะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ตกลงจะติดตามใครกันแน่
สาบานว่าต่อให้ตายก็จะขอติดตามหวยชิ่งแน่วแน่ไม่ผันแปร
เช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะพาตัวไป
เอ๊ะเดี๋ยวนะจะไปไหนอะ สาบานว่าต่อให้ตายก็จะขอติดตามหวยชิ่งแน่วแน่ไม่ผันแปร
มาเนี่ย
เดี๋ยวนะหมายความว่ายังไงนี่จบแล้วเหรอ ฮะ นี่
จริงจะดันอีก
ในเมื่อเจ้าไร้ใจที่จะติดตามพวกเราก็จะไม่บีบบังคับใจเจ้า
ไม่ใช่ข้าหมายความว่า
ไม่ส่งนะไป
เฮ้ย ไม่จริงนะ เดี๋ยว พวกท่านยอมแพ้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
องค์หญิงเพคะ
อืม ส่งเขาไปแล้วเหรอ
อืมส่งแล้วเพคะ
เฮ้ยเช่นนั้นก็ดี หวังว่าเขาอย่าได้ไปรายงานต่อทางการถ้าในวังรู้เขาจะเป็นเรื่องยุ่ง
อืม
องค์หญิง
อืม
องค์หญิง
ทำไมเหรอ
หยางหลิงเขาคือ คือเขา
เขาไปรายงานทางการเหรอ
เอ่อเปล่าพะยะค่ะเพียงแต่เขาเตะๆไปมาตรงหน้าประตูบอกว่าโดนย่ำยีข่มเหงทั้งคืนแม้แต่หน้ายังไม่ได้พบโวยวายว่าจะพบหน้าองค์หญิงสักครั้งเพื่ออธิบายให้เขาฟัง
อืม
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยขืนไปตอนนี้ฉันก็ต้องเสียเปรียบหนักเลยสิ โดนเฆี่ยนไปสิบสองทีโดนข่มเหงทั้งคืนข้าหยางหลิงวันนี้ต้องการคำอธิบาย เรียกเจ้านายของพวกเจ้าออกมาพบข้านะ เนี่ย
ไม่พบไม่พบ รีบไล่เข้าไปซะ
พะยะค่ะ
อืม
ออกไปไหนก็ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ไปหรือยัง
อืมยังขวางอยู่ตรงหน้าประตูเพคะหัวรั้นถือทิฐิแน่วแน่ไม่หวั่นไหวข้าวของเครื่องใช้ก็เตรียมเสร็จหมดแล้ว ยังบอกอีกด้วยว่าหากองค์หญิงไม่พบเขาก็จะไม่เลิกแล้วต่อกันกับเรา
ได้
อืม
ข้าไม่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อน หยิ่งทะนงไม่ยอมถอย แตกต่างจากพวกไม่เอาไหนที่ตำหนักสาวอินเลยจริงๆแต่น่าเสียดายที่ทำงานให้ข้าไม่ได้
องค์หญิง เราควรทำยังไงดีเพคะเขาขวางอยู่ตรงนั้นทุกวันจะยังกลับวังได้หรือไม่
ก็ต้องกลับสิ ฮะ ช่างเถอะช่างเถอะ เขาอยู่ตรงประตูกลับเด่นสะดุดตา ข้าจะไปดูเขาด้วยตัวเอง
อืม ปูเสื่อนอนสบายเลย อืม องค์หญิงยังต้องลำบากไปด้วยเพคะ
ท่านเหยียดหยามข้ามาทั้งคืน ไม่คิดจะอธิบายอะไรกับข้าสักหน่อยเหรอ
เรื่องนี้ข้าล่วงเกินไปจริงๆทีแรกอยากดึงตัวมาเป็นพวกไม่คิดเลยว่าคุณชายจะแข็งกร้าวหยิ่งในศักดิ์ศรีแน่วแน่ไม่แปรผันเช่นนี้ ในเมื่อไร้วาสนาฉะนั้นข้าขออวยพรให้มีอนาคตสดใส
ยกเขี้ยว
ช้าก่อน แม้แต่หน้าตายังไม่เปิดเผยนี่ก็คือวิธีที่ท่านขอโทษคนอื่นน่ะเหรอ
ได้คืบจะเอาศอก คุณชายพูดมีเหตุผล เรื่องนี้ ข้าทำไม่ถูก
ล้ำเส้นแล้ว กระหม่อมล้ำเส้นแล้ว ถวายบังคมองค์หญิงใหญ่
องค์หญิงใหญ่เหรอ
ไปใหญ่ตอนไหน
ที่แท้ท่านก็คือองค์หญิงใหญ่ เป็นกระหม่อมเองที่มีตาหามีแววไม่เกือบจะพลาดกับเจ้านายที่ดีๆไป
ทำตัวไม่ถูกเลย
เออกระหม่อมลืมแนะนำตัวกระหม่อมซุยชีอันหยางหลิงเป็นเพียงนามแฝงของ กระหม่อม
สุยชีอันเหรอ
คนคนนั้นเป็นสาวใช้ขององค์หญิงใหญ่จริงๆเหรอ
นั่นมันแน่อยู่แล้ว คนอื่นนะเขามาถึงที่แล้ว เห็นได้เลยว่าเขาให้ความสำคัญและมีความจริงใจ
อืม
เฉยเจียว อีกสักระยะหนึ่งเจ้าก็ต้องเป็นอย่างพี่ใหญ่ของเจ้านะรู้ไหมอย่าได้ท้อแท้เข้าใจเปล่า นะ เออ
อ้าวพี่ใหญ่ราบรื่นดีไหม
เป็นไงบ้าง เออ อุ๊ยอะไรเนี่ย
สำเร็จแล้ว
ไก่ทอดเหรอ
ข้านะแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่านางคือองค์หญิงใหญ่ แล้วแสดงถึงความภักดีทั้งทั้งที่นางใช้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเข้าลูบและใช้วิธีการที่เฉียบขาดถึงได้ผ่านการทดสอบมาได้เอาชนะนางได้อยู่หมัด
องค์หญิงใหญ่นี่ ไม่รู้จักท่านจริงๆเหรอ
จะไม่รู้จักข้าได้ยังไงข้าน่ะก็คือหมากว่างๆที่องค์หญิงใหญ่วางลงได้ทุกเมื่อ แต่ข้าจะทำให้นางได้รู้ว่าหมากว่างๆตัวนี้ก็กำหนดฟ้าดินได้ อ้อ องค์หญิงคงจะลืมไปก่อนหน้านี้เป็นพระองค์ที่แนะนำกระหม่อมเข้าที่ว่าการคนเคาะยา
คนเคาะยามเหรอ
สายตาของหวยชิ่งโดดเด่นจริงๆผู้มีความสามารถขั้นนี้กลับถูกนางแนะนำมาอยู่ในสังกัด
เจ้าก็คือคนที่หวยชิงนั่น
อืม
เออหมายถึงข้าเป็นคนแนะนำเจ้าสุยชีอันเข้าที่ว่าการเหรอ
คือกระหม่อมเองพะยะค่ะ
ข้าเนี่ยนะ
สุย ชี อัน
แล้วไงต่อพี่
แล้วก็ง่ายแล้วไง ชมกวีของข้าไม่ขาดปากรับข้าเข้าไปที่ปรึกษาให้ข้าเขียนกวีให้นาง วันพรุ่งนี้ยังนัดข้าไปคุยที่จวนของนาง
เออเช่นนั้นเจ้าลุกขึ้นเถอะ
พะยะค่ะ
ก่อนหน้านี้ข้าเคยอ่านกวีของเจ้าสละสลวย จึงได้แนะนำเจ้ากับท่านเว่ยเป็นการพิเศษ
อ๋อ
การทดสอบเล็กๆเมื่อครู่ ทำให้ข้ารู้สึกว่าเจ้าเป็นคนที่มีความตั้งใจ ข้าปลื้มใจยิ่งนัก เมื่อครู่เจ้าบอกว่า อยากตอบแทนข้าเหรอ
พะยะค่ะ นั่นเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้ทุ่มเทเพื่อองค์หญิงเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง
ดีมากข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง เจ้ายินดีเป็นที่ปรึกษาเขียนกวีให้ข้ารับมือกับชุมนุมกวีในวังร่วมกับข้าหรือไม่
สาบานว่าจะภักดีต่อหวยชิงแน่วแน่ไม่ผันแปรพะยะค่ะ
จะโกรธทีหลังไหม
องค์หญิงใหญ่ขึ้นชื่อว่าเป็นยอดนารีชื่อเสียงเลื่องลือ เหตุใดจึงหาคนแต่งกวีแทนน่ะ
นี่เรียกว่าการสร้างบุคลิก
สร้างบุคลิกเหรอ
อืม ธรรมชาติของมนุษย์มีความซับซ้อนนางที่เจ้าเห็นล้วนแต่เป็นนางในแบบที่นางอยากให้เจ้าเห็นวันหน้าเจ้าเข้าราชสำนักเป็นขุนนางจำคำนี้ของพี่ใหญ่เอาไว้จะมีประโยชน์ต่อเจ้า
เช่นนั้นข้าก็ต้องเรียนรู้การสร้างบุคลิก
จริงสิ นางสัญญาได้ทองพันตำลึงรับข้าเป็นที่ปรึกษาที่มุ่งหวังก็คือชื่อกวีของข้าเพียงแต่นี่ก็เป็นโอกาสของเราเช่นกัน
แล้วแล้วแล้ว ทองพันตำลึงอ่ะ
ก็ไม่ได้เอานะสิเทียบกับความโปรดปรานจากองค์หญิงใหญ่แล้วแค่ทองพันตำลึงเท่าหยิบมือจะไปเทียบอะไรได้
อืม
อย่าได้พลาดการใหญ่เพราะเรื่องเล็ก
มันก็จริงอ่ะ ขอแค่เจ้าเป็นที่โปรดปรานของนางนะต่อไปก็ไม่ต้องกลัวว่าเบื้องบนจะกลั่นแกล้งเจ้าอีกสกุลสุยของเราก็จะมีคนหนุนหลังใช่ปะล่ะ
อืมอืม
<laughs> เออนี่นี่เยียดถ้าได้ดีขึ้นมาอย่าลืมอารองคนนี้นะ <laughs>
วางใจเธอ องค์หญิงใหญ่ดีข้าก็ดีไปด้วยพอข้าดีสกุลสุยเราก็ดีไปด้วย
เอ อ <laughs> อาชนชน
อ่า อืม กลิ่นให้พี่ใหญ่เต็มเต็ม
จือจิ้วเพื่อสกุลสุยเราคืนนี้จะต้องลำบากหน่อยนะ
ทำไรเหรอ
ช่วยข้าฝนหมึกไง
อืมได้เลย
วันนี้หวาดเสียวจริงๆโชคดีที่องค์หญิงทรงปรีชาแค่เล่นละครสวมรอยทำให้เขายึดมั่นอย่างแน่วแน่ภักดีต่อพระองค์จนสุดหัวใจได้
คิดไม่ถึงเลยว่าหยางหลิงนั่นก็คือสุยชีอัน แต่เรื่องที่ข้าปลอมตัวเป็นหวยชิ่ง นับว่าเป็นการลองเสียงวางหมากดู
ว่ากันว่าจะร่ำรวยได้ก็ต้องรู้จักเสี่ยง เท่าที่หม่อมฉันดู องค์หญิงไม่ต้องเป็นกังวล ขอแค่ไม่ให้เขาพบกับองค์หญิงใหญ่ เรื่องนี้จะต้องเรียบร้อยแน่นอน
เจ้าพูดน่ะมันง่าย สวีชีอันเป็นคนเคาะยามที่หวยชิงแนะนำเข้าไป อยากจะกีดกันไม่ให้สองคนเจอหน้ากัน ยากอะ
อืม ที่รับสั่งมาก็จริงอยู่
แต่ว่าหากไม่มีคนคนนี้ ข้าก็ยากจะเอาชนะหวยชิง ไม่มีโอกาสชนะเลยด้วยซ้ำ
เช่นนั้นความหมายขององค์หญิงก็คือ
หลอกล่อเขาให้อยู่หมัดก่อนเอากวีมาค่อยว่ากัน
โอ้โหขี้โกงได้โล
วันพรุ่งนี้ รอเขาเอากวีมา พวกเราก็คิดหาวิธีไล่เขาออกไป
อืมดิว
ชนะใสๆ
นี่คิดไม่ถึงว่าสุยหนิงเยี่ยนจะเป็นหยางหลินยอดฝีมือด้านการประพันธ์เดี๋ยวนะนี่เจ้าว่าวันหน้าพวกเราไปกรมสังคีตไม่ใช่ว่าจะให้แม่นางฝูเซียงมาอยู่เป็นเพื่อนได้ด้วยหรือไงอะ
แถมยังไม่ต้องจ่ายเงินด้วย
อืม
มาแล้วเหรอ
อ่าหยางหลิง
เย้ย
อ๋อ
เบาเสียงหน่อย
นี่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  ทำไมเจ้าเพิ่งมาเล่า
เมื่อคืนที่บ้านมีเรื่องนอนดึกมาก เฮ้ยโชคดีที่หัวหน้าไม่อยู่
ไม่ใช่ไม่อยู่มาตั้งแต่เช้าแล้วตามหาเจ้าไปทั่วเลยนะ
เขาตามหาข้าทำไม
ไม่รู้สิเจ้าไม่ขานชื่อเข้างานสีหน้าก็เลยบึ้งตึงอะ
นี่ถ้าไม่ได้ขานชื่อจะเป็นยังไงเหรอ
หากเขาไม่ซักไซ้เอาความแล้วก็ตำหนิไม่กี่คำปรับเงินนิดหน่อย
แล้วถ้าเอาความล่ะ
แทบเอาชีวิตไม่รอดลงโทษดูดาหนัก
นี่หัวหน้า
หัวหน้า
ม้วนคดีอ่านไปถึงไหนแล้ว
ดียิ่งนักขอรับข้ากำลังตรวจสอบอย่างละเอียดหัวหน้าท่านกลับไปจิบชาที่หอชุนเฟิงก่อนเดี๋ยวข้าจะไปรายงานคดี
เหตุใดข้าได้ยินว่าเจ้าไม่พอใจต่อเรื่องม้วนคดีคิดว่าข้าจงใจกลั่นแกล้งเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ไม่เลยไม่เลยขอรับไอ้สารเลวไหนไปยุยงปลุกปั่นกันล่ะเนี่ย
ก็ อาจจะเป็นข่าวลือที่เจ้าเจียหอเว่ยหูสร้างขึ้นน่ะ
ยอมรับมาเถอะว่าเจ้าไม่พอใจจริงๆไม่ต้องแสดงละครตบตา ไปเดินแห่ซะเถอะ
หา
ฮะ
เดินแห่เนี่ยนะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมั้งข้าว่า
หัวหน้าข้าจะอ่านมนต์คดีเดี๋ยวนี้ข้ายังชอบอ่านมนต์คดีมากกว่า
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะเร็วเข้าอย่าไปเถียงเขาเร็วเข้าเร็ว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 เ
เดี๋ยว รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ไปคุย
ฮ้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อันนี้หัวหน้าข้าชอบอ่านมนต์คดีในห้องข้าคิดว่าการเดินแห่ไม่ค่อยเหมาะกับข้า
หยุดพูดได้แล้วไม่เอาไม่ต้องพูด ก็บอกว่าไม่ต้องพูดไง
หัวหน้าพวกท่านสองคนเดินแห่คืออะไรนะเดินแห่ต้องทำอะไรท่านบอกข้ามา
เอาหน้าเงียบๆบ้างได้ไหม
ไปคุย
ผมไม่ได้มัดมือมัดเท้าหรอกนะฮะ
ไม่ต้องพูดเดินไปเดินไป
นี่ทำไมจู่ๆถึงให้ข้าไปเดินแห่
เหลือแค่แปดบวงสุ่มจับไพ่ออกมา
ไม่คิดเลยว่าจะปล่อยเจ้าให้หนีไปได้มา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 ตาหน้าข้าจับเจ้า
มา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 เลยมาเลยมาเลย
มามามาตาต่อไป
มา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 จับแปดบวงนะวันนี้มือขึ้นเป็นบ้าเลยอ่ะ
ได้ เดี๋ยวนะ นี่ก็คือเดินแห่เหรอ
เออเดินแห่เดินแห่เล่นสนุกกันก่อนสิแล้วค่อยลาดตระเวน
อากาศแห้งระวังฟืนไฟ ลาดตระเวนเสร็จแล้วเร่งมือเร่งมือ
พวกท่านสองคนวางมาดแบบนั้นคิดว่าพวกท่านจะถอดเสื้อผ้าข้าจากนั้นก็เดินแห่ประจานแต่กลับทำเรื่องสนุกซะได้
นี่ออกมาลาดตระเวนได้ใครจะไปอยู่หอชุนเฟิงนี่ก็เข้าเวรอยู่ไม่ใช่หรือไง
ใช่ เจ้าก็รีบสร้างชุดไพ่ซะสิ
อืมตาเจ้าแล้ว
ขอตัวไม่เล่นละ
เอาเอา
วันนี้หมดตัวหมดเรียบเลยไว้วันหลังมาเล่นใหม่นะไว้คราวหน้านะไปก่อนนะ
นี่เจ้าจับอีกสองตา นี่เฮ้ยเจ้าดูสิปะโถ
สามขาดหนึ่ง
เออขาดขาอยู่เอาไหม
อ๋อไม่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 
เอาพักพวกมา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 อีกสองตาเอาเอา เฮ้ยหวนหยางหวนหยาง
อ๋อ
เล่นสักสองตาไหม
ไม่เล่นแล้วนวดแป้งปาท่องโก๋อยู่
เซียวยวนเลอ
อ๋อเมียนับขนมเอาไว้ยักยอกเงินไม่ได้ถ้าไม่เล่น
เฮ้ยไอ้พวกเขยแต่งเข้าพวกนี้ไม่ได้เรื่องให้ตายสิ
เฮ้ยทำยังไงดี
เออเซียวจีเซียวจีอะไรล่ะมาเล่นสักตาสองตาหน่อยสิ
อ๋อให้ไม่เล่นแล้วล่ะ ยังไม่ประเดิมขายเลย
ก็แค่บริหารนิ้วกับข้อมือเองอะ
อย่ามารุ่มร่ามกับข้านะ
เข้าใจเฉย
เสี่ยวหลาน
อ้าวว่าไง
จะสักสองตา
จะกี่ตาก็ไม่ติดพี่ชาย
เออต้องเสี่ยวหลานนี่สิ
มา
เฮ้ยจริงสิหัวหน้านิสัยรั้นใครไปทำอะไรเขาเขาไม่ยอมผ่อนปลนลดละให้แน่ๆเลยเมื่อวานไม่ได้ด่าเจ้าหรอกเหรอเหตุใดวันนี้ถึงได้เปลี่ยนนิสัยเป็นเพื่อนรักกันเน่ะ
เฮ้ย
จะพูดมาตามตรงดีกว่าเน่ะจะใช้เส้นสายส่วนตัวหรือเปล่าอ่ะ
อืม
สำนักโหราศาสตร์ สำนักอุ๋นลู่ หรือว่า
ก็คือข้าเอง ในเมื่อเจ้าเป็นคนของข้าแล้ว ข้าย่อมต้องดูแลเจ้า ข้าได้สืบจากที่ว่าการคนเคาะยาม ได้ยินว่า เจ้ากับของเงินผู้บังคับบัญชามีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่จึงกำชับเว่ยยวนให้เขาดูแลเจ้า ทำไม ทำให้เจ้าลำบากใจแล้วเหรอ
อ๋อไม่เลยไม่เลย องค์หญิงใหญ่มีภารกิจรุมเร้าทุกวันแต่กลับเอาใจใส่กระหม่อมเช่นนี้ กระหม่อมรู้สึกตกใจที่ได้รับความเมตตาเช่นนี้ไม่มีสิ่งใดตอบแทน
เฮ้ย ตอบแทนได้สิ เจ้าตอบแทนได้
หืม
อืม เอามา ขอ
หืม
ขอไง
อะไร ขออะไร
กวีอะ
อ๋อ
กวีล่ะ
อ๋อ อ๋อ
อะ
องค์หญิงนี่พะยะค่ะ
อืม สุราเลื่องชื่อในจอกทองหนึ่งโตสูงล้ำสิบพันอาหารล้ำค่าเหนือจานเพลิดเพลินราคานับหมื่น อ๋อ เห็นภาพเลย ดีฮะ ข้าอกตรมไม่อาจลิ้มรส ชักกระบี่กวาดตา ใจแสนว้าวุ่น เต็มสิบให้ร้อยเพราะดีเกิน ปรารถนาข้ามแม่น้ำเหลืองหิมะกั้นขวาง จะข้ามเขาไทหางหิมะกลับปกคลุมกวีที่ดีต้องมีภาพมาด้วย พอว่างนั่งตกปลาบนทานมรกตทัน ทันอะไรเหรอ ฮะ ทันอะไรนะ
เฮ้ยกวีบทนี้ยากยิ่งเมื่อคืนกระหม่อมคิดไตร่ตรองอยู่ตลอดทั้งคืน กำลังคิดอยู่พะยะค่ะ ครึ่งบทแรกองค์หญิงพอพระทัยหรือไม่
พอใจมาก แล้วครึ่งบทหลังจะเขียนเสร็จเมื่อไหร่ล่ะ
อย่างน้อยก็สามวันห้าวันอย่างมากก็คงสามเดือนห้าเดือน
นานไปมั้ง
แต่กวีเนี่ยเป็นเพราะแรงบันดาลใจถึงเขียนได้ราวกับประเดี๋ยวฟ้าครึ้มฟ้าสดใสเอาแน่เอานอนไม่ได้ตอบลำบากจริงๆพะยะค่ะ
ตามความหมายของเจ้า ถ้าข้าจะรอกวีครึ่งบทหลัง ก็ต้องรอจนสวรรค์เมตตาใช่ไหม
ไม่ใช่ หากได้ติดตามรับใช้องค์หญิงบางทีอาจจะสามารถบรรลุโดยฉับพลันเกิดเป็นฟ้าหลังฝนได้เลยทีเดียวพะยะค่ะ
ต้องคิดเยอะอีกแล้ว
อืม
ทำสายตา นะ
อืม
อย่ามาอ้อน
ปิ้วปิ้ว
จะพูดมามีเหตุผล กังจือ
เพคะ
เอาป้ายเข้าออกจวนให้เขาชุดหนึ่ง
อืม
วันหน้าหากเจ้าต้องการมาหาข้าที่นี่ได้ ไม่ว่าจะฝนตกหรือฟ้าสดใสมาเจรจาทุกสามวัน
อ๋อ อืม
ป้ายคำสั่ง
พะยะค่ะ
องค์หญิงวางกลยุทธ์ในกระโจมค่ายทุกอย่างล้วนอยู่ในกำมือแต่ว่าองค์หญิงไปหาท่านไว้ตั้งแต่เมื่อใดเพคะทำไมหม่อมฉันไม่รู้เรื่องเลย
ท่านไว้ไหนเลยจะสนใจข้า เคยเห็นเขาแล้วหวาดกลัวจะแย่สุยชีอันพูดเองว่าความสัมพันธ์ไม่ลงรอยกับข้อเงินผู้บังคับบัญชาข้าเลยฉวยโอกาสพูด จะได้ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งตั้งใจแต่งกวี
องค์หญิงทรงมีพระปรีชาเพียงแต่ว่าเท่าที่หม่อมฉันดูเหมือนเขาแอบปกปิดบางอย่างรอให้สบโอกาส แล้วค่อยขอผลประโยชน์จากองค์หญิงเพคะ
ข้าดูออกแล้วล่ะ คนคนนี้ ไม่ใช่คนโง่ แต่เขามีฝีมือด้านกวีจริงๆแม้จะแค่ครึ่งบทเพียงพอให้เห็นความปราดเปรื่อง ดูท่าแผนการของเราจะต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะ วางแผนตามสถานการณ์ตรงหน้าต้องคิดหาหนทางระยะยาวด้วยค่อยๆวางแผนสำหรับกวีนี้
ความหมายขององค์หญิงก็คือ
มีคำสั่งลงไป นับจากวันนี้ไปทุกคนในจวน จะละหลวมไม่ได้อีก ความประพฤติต้องสง่าผ่าเผยการปลูกฝังต้องยกระดับต่อไปที่นี่คือจวนหวยชิ่ง ข้า ก็คือองค์หญิงใหญ่
เพคะ
อะไรกัน